สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily ในเช้าวันนี้นะคะ เช้าของวันศุกร์ที่ 26 มิถุนายน 2563 แล้วค่ะ พบกับคุณพิชยุทธ์และดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ครับผมตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนนี้ก็ค่อนข้างผันผวนทีเดียวนะครับมีทั้งติดลบแล้วก็บวกได้ในระหว่างวันนะครับหลังจากมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายว่าอย่างนั้นนะครับตัวเลข
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์เมื่อวานประกาศออกมาเนี่ยปรากฏว่าเยอะกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับตอนแรกประเมินเอาไว้
ใช่ค่ะ
1.35 ล้านรายปรากฏว่าออกมาที่ 1.48 ล้านรายนะครับข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวร้ายที่กดดันเรื่องของตลาดแรงงานแต่ว่าก็มีข่าวดีเหมือนกันนะครับเพราะเฟดนั้นประกาศผ่อนคลายเรื่องของข้อกำหนดนะครับของกฎเกณฑ์ที่ให้ธนาคารพาณิชย์ของสหรัฐนั้นสามารถลงทุนเพิ่มเติมได้จากก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะลงทุนได้เฉพาะเรื่องของตราสารอนุพันธ์ของบริษัทในเครือแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถไปลงทุนในธุรกิจที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Venture Cap ได้ด้วย
นะคะก็เลยทำให้มีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มธนาคารนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศผล stress test ออกมานะคะว่าธนาคารเนี่ยยังมีความแข็งแกร่งแหละแต่ว่าประกาศงดซื้อหุ้นคืนคล้ายๆกับบ้านเรานะคะงดซื้อหุ้นคืนจำกัดการจ่ายเงินปันผลนะคะ
ครับผม
ซึ่งก็จะส่งผลทำให้สถานะการเงินของธนาคารในฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของ ECB ก็มีแนวความคิดนะคะที่จะปล่อยกู้ให้กับแบงก์ชาตินอกยูโรโซน ซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยก็ส่งผลทำให้น่าจะเกิดความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตลาดหุ้นในโซนเอเชียเช้าวันนี้บวกไปเกือบๆ 1% ค่ะ เช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นไทยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับเมื่อวานนี้ติดลบลงไป7จุดกว่าๆแต่ว่าเช้านี้
ค่ะ
rebound คืนกลับมาได้หมดแล้วนะครับบวกไป10จุดกว่าๆทีเดียวนักวิเคราะห์จะประเมินยังไงติดตามใน
ค่ะ
Trade Time ครับ
Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณธวัชชัยอัศวพรชัย รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หวานครับ
สวัสดีครับคุณแพนคุณแชร์ท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับผมประเมินยังไงดีสำหรับบรรยากาศและก็กลยุทธ์ของตลาดหุ้นในเช้าวันนี้วันทำการสุดท้ายของเรียกว่าใกล้จะครบสิ้นเดือนไตรมาสที่2ด้วย
ค่ะ
ใกล้จะจบไตรมาสที่2 ก็ถือว่าตลาด
ครับ
ปรับตัวลงตอบรับกับ factor ต่างๆอยู่เยอะ แล้วก็หลายๆหลักทรัพย์อย่างกลุ่มธนาคารเองเนี่ยก็ยัง under value อยู่เยอะเลย
ครับ
นะครับกลุ่มธนาคารเนี่ยถ้าเราดู เรื่องราคาที่ปรับตัวลดลงมาโดยเฉพาะตั้งแต่วันศุกร์ขอไปนะตั้งแต่วันจันทร์ จนถึงวันพุธมาเนี่ยเขาตอบวันพฤหัสเมื่อวานนี้คือราคาก็ตอบรับเรื่องราวของ การไม่จ่ายเงินปันผลไปเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่า valuation หรือว่า สัดส่วนอย่างอื่นหรือความสามารถในการทำกำไรของแบงก์ไม่ได้นะหรือว่าเขาไม่สามารถจ่ายเงินปันผลได้มันไม่ใช่นะ มันเพียงแต่ว่าขายเพราะว่าไม่ได้เงินปันผลนะพอไม่ได้เงินปันผลเพราะก็ขายแค่นั้นเองเหตุผลมีแค่นั้นเองนะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมายเพราะงั้นตลาดก็เหมือนกับว่าจะซึมซับรับข่าวต่างๆแล้วก็มีหลักคิดที่เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น สังเกตดูได้จากเมื่อวานนี้ที่ลงไปแรงจนถึง 1,306 จุดเริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับแล้วก็วันนี้เองก็คือถ้าไปยืน 1,330 จุด เมื่อ SET Index ยังมีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไป test 1,350 อยู่นะ น่าถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราต้องดูที่ 1,330 จุดเป็นจุดตัดสินใจเลยถ้าต่ำกว่าลงมาปุ๊บเนี่ย short term ที่เล่นเก็งกำไรกันเมื่อวานนี้จะกลับมา เป็นอยู่ฝั่งตรงกันข้ามทันทีเลยนะ แต่เพราะงั้นวันนี้เนี่ยเช้านี้ก็คือดู 1,330 แหละเพราะเขาเปิดกระโดดไงเปิดกระโดดขึ้นมายืนเลยนะครับก็ลองดูที่ support เป็นเกณฑ์ไว้ก่อนนะในเชิงเทคนิคเป็นอย่างนั้น ส่วนในเชิงปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ย สำหรับในประเทศไทยเราเองเนี่ย มีความน่าจะเป็น ในเรื่องราวของถ้าเรามองข้ามช็อตไปเรื่อง quarter 3ละ3กับ4เนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นจุดฟื้นตัวละ เพราะงั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ในช่วงที่เหลือจนถึงสิ้นเดือนเนี้ยนะครับจนถึงวันที่30มิถุนายนเนี่ยมันอาจจะมีการทำ window dressing
ครับ
แล้ว เป็นการรอผลประกอบการ ที่จะประกาศออกมาแต่ว่า quarter 2ถามว่า quarter 2ดีไหมบางกลุ่มอาจจะไม่เกิด bottom เมื่อเทียบกับ Q1
ครับ
นะครับบางส่วนนะครับบางหุ้นแต่ส่วนใหญ่คาดการณ์ไว้ว่า quarter 2จะเป็น bottom เพราะงั้นเราก็รอดูกันต่อไป นะครับอันนี้ก็คือเป็น factor ด้านปัจจัยพื้นฐานครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราจับตามองก็คือหุ้นในกลุ่มธนาคารปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากนะคะ มีการคาดการณ์ว่าถึงแม้จะงดการจ่ายปันผลระหว่างกาล
ครับ
แต่มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่ากำไรของธนาคารก็ยังดีอยู่นะคะ มีโอกาสเหมือนกันที่จะจ่ายรวบยอดสิ้นปีทำให้มุมมองของเราเนี่ยมีต่อธนาคารยังไงบ้างคะ สามารถที่จะซื้อเข้าไปถือแล้วรับปันผลปลายปีได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับได้ครับคือเราให้อย่างนี้
ค่ะ
เราตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมาเนี่ยที่พอข่าวออกมาปุ๊บชัดเจนออกมาแล้วเราก็ recommend ในลักษณะที่ซื้อสะสมเลย
ครับ
ซื้อสะสมแล้วก็ระยะ
อืม
medium term เข้าซื้อบ้างบางส่วนเลยนะครับเพราะว่า คือถ้าณปัจจุบันเนี่ย เรามองว่าในเรื่องราวของสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันเป็นตัวสตาร์ทที่ดีนะครับโดยเฉพาะการปล่อยกับ
ค่ะ
corporate ใหญ่เนี่ยมันเป็นตัวจุดสตาร์ทที่ดีในเรื่องราวของสินเชื่อของเขา นะฮะแล้วเราก็คาดการณ์กันว่า <laughs> ต่อไปน่าจะเห็นตัวเลขเหล่านี้ที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากตัวเลขเทียบกับเดือนพฤษภาคมมากนัก นะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งก็อย่างที่คุณแพนพูด
ครับ
นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีกำลังหรือไม่มีความสามารถในการจ่ายเงินปันผลเงินปันผลตัวนี้ จะยกยอดไปเมื่อไหร่หรือจะทยอยจ่ายงวดต่อไปต่อไป ก็ได้แล้วก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมก็ได้
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพียงแต่ว่าเขาต้องทำการบ้านก่อนแบงก์ก็ต้องทำการบ้านตามที่แบงก์ชาติขอความร่วมมือก่อนว่า ไปวางแผนเงินกองทุนมาให้ดีนะ คล้ายๆกับสหรัฐอเมริกา ใช่ไหมสหรัฐอเมริกาเขาก็ทำเหมือนกันใช่ไหมเฟดเขาก็มีแผนของเขาว่ากันไปแล้วก็เรื่องราวของเงินกองทุนแล้วก็ทำ
ค่ะ
stress test ของเขาเรียกว่า stress test ของเรายังไม่ถึงขั้น stress test เราแค่ขอดูแผนก่อน
ครับ
ซึ่งถ้าผ่านจุดนั้นไปได้นั่นความหมายว่า เราจะรู้เลยนะว่าธนาคารแข็งแกร่งไม่แข็งแกร่งมีอะไรบ้างที่แข็งแกร่ง ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเขาถูกเปิดเผยออกมาว่าเงินกองทุนแผนเงินกองทุนเป็นอย่างไร เฮ้ยเรารู้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
ชัดเจนมากเลยนะเพราะงั้นธนาคารมันก็จะง่ายต่อการลงทุนในแง่ถ้าเราจะวิเคราะห์ทางด้านปัจจัยพื้นฐาน
อืม
อันนี้แหละคือเรื่องราวที่เรามองว่าเราซื้อสะสมได้แล้วก็ซื้อถึง medium term ได้ มันไม่น่ากังวลใจ
อือฮึ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือเหตุผลภาพใหญ่ก่อนนะแต่ภาพย่อยก็รอ
ครับผม อือฮึ
quarter 2นี่แหละเหมือนกัน
ครับผม
กลุ่มแรกด้วยที่ประกาศออกมา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับถ้าจะซื้อสะสมช่วงนี้ตัวไหนเป็นตัวแนะนำของพี่หวานในเช้านี้ครับ
ค่ะ
เช้านี้เราแนะนำตัวของ SCB
ครับ
นะครับ
ค่ะ
SCB เองเนี่ยถ้าเทียบแล้ว SCB อย่างเราคุยกันในเรื่องราวของเทคนิคก่อนแล้วกันนะ
ครับ
เทคนิคเองเราจะเห็นได้ว่าเขาลงไปวันจันทร์ 71.25 แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ 71.25 ที่เป็นจุดต่ำเป็น double bottom ก็ reverse กลับขึ้นมา ก็ถือว่าดีนะครับแล้ววันนี้เองเนี่ยเขาจะมี จุดที่เรียกได้ว่า สมมติว่าเขาปิดยืนสูงกว่า 73.75 มันจะกลายเป็น buy signal ทันที
ครับ
เพราะงั้นในรอบนี้เองเนี่ยในช่วงก่อนที่เขาจะเป็น buy signal 73.75 ขึ้นไปเนี่ยเราเฝ้าตรงนี้ได้แต่ถ้าสมมติว่ายุบย่อลงมาเราก็จะมี support ที่ 72 นะครับจุดหนึ่งแล้วก็ 71.25 จุดหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ตั้งรับได้นะฮะก็รอดูว่าสัญญาณจะเกิดทางด้านฝั่งไหนมากกว่า
ครับผม
ถ้าเบรก 73.75 ปุ๊บคุณก็ตัดสินใจกันได้แต่ถ้าไม่เบรกแกว่งตัวอยู่เราก็รอเขาได้เหมือนกันนะ
ได้ครับ
ค่ะ
ลองดูในเชิงเทคนิคครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่หวานครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
นั่นคือกลยุทธ์นะครับจากหลักทรัพย์
ค่ะ
ASL นะครับเช้านี้หุ้นแนะนำเป็นตัวของ SCB ครับ
ค่ะส่วนหุ้นแนะนำที่นำมาฝากกันจากทางรายการนะคะ3บริษัทหลักทรัพย์ที่ส่งมาในเช้าวันนี้นะคะฟินันเซียค่ะมองไปที่ iTel นะคะ IRA มองไปที่ KBank และทางด้านของ KTB มองไปที่ BCH ค่ะ
ในช่วงหน้ากลับมาครับคุณผู้ชมครับการประกาศการคงอัตราดอกเบี้ยของกนง.ในสัปดาห์นี้นะครับก็ส่งผลทำให้ธนาคารพาณิชย์มีการคาดการณ์การว่าน่าจะได้เห็นการคงอัตราดอกเบี้ยระดับ
ค่ะ
0.5% ยาวไปจนถึงสิ้นปีทีเดียวกลับมาติดตามรายละเอียดในช่วงหน้าครับ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่าน MCOT HD ช่อง 30 นะคะรวมไปถึงแฟนเพจ Facebook ของเรา Money and Banking TV ค่ะสามารถที่จะทักทายกันมาในช่วงต้นรายการนะคะแล้วก็ส่งคำถามกันเข้ามาด้วยสำหรับคุณสิริธาดาที่ส่งเข้ามานะคะสอบถามว่า
ครับผม
CPO เนี่ยน่าสนใจในการลงทุนไหมเมื่อวานนี้ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ให้คำแนะนำในการลงทุนเอาไว้ด้วย
เป็น top pick ของเขาเลยล่ะ CPALL นะครับมาต่อกันครับที่ทางด้านของมุมมองเรื่องของอัตราดอกเบี้ยกันบ้างครับล่าสุดทางด้านของ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
SCB EIC นั้นมีการประเมินครับว่าน่าจะได้เห็นกนง.คงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 0.5% ยาวต่อไปจนถึงสิ้นปีครับ
ค่ะ
โดยทางด้านของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB EIC คาดการณ์กันว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ณระดับต่ำสุดในประวัติศาสตร์ที่ 0.5% ในช่วงที่เหลือของปีนี้เป็นอย่างน้อยครับนอกจากนี้อาจจะมีการขยายมาตรการด้านอื่นๆเพิ่มเติมเช่นมาตรการด้านอุปทานที่ช่วยสนับสนุนการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจมาตรการด้านสินเชื่อและการปรับโครงสร้างหนี้รวมไปถึงมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยครับประกอบกับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อยังคงต่ำโดยธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปจะไม่สามารถกลับมาแตะขอบล่างของกรอบเป้าหมายที่ 1-3% ได้ในปีนี้แต่จะทยอยฟื้นตัวกลับมาอยู่ที่ 0.9% ในปี 2565 ครับดังนั้น SCB EIC จึงมองว่าความจำเป็นที่จะต้องรีบขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมแรงกดดันด้านเงินเฟ้อยังมีอยู่น้อยครับขณะที่การประเมินเศรษฐกิจไทยเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้อย่างช้าๆในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ตามสถานการณ์โควิด -19 ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงอย่างมีนัยยะนะครับและก็เริ่มจะมีการเปิดเมืองมากยิ่งขึ้นซึ่งก็จะส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นเริ่มฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ
และไปติดตามกันบ้างนะคะ เรื่องของการดูแลผู้ประกอบการ SME นะคะณปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าใครยังสามารถที่จะจ้างงานได้นะคะ และจ่ายค่าจ้างด้วย มีการลดหย่อนภาษีจูงใจให้ด้วยแหละค่ะ โดยทางด้านของกรมสรรพากรนั้นนะคะ อยากจะเข้ามาช่วยผู้ประกอบการ SME นะคะ ถ้าหากว่าใครยังจ้างงานและจ่ายค่าจ้าง จะได้รับการลดภาษีได้ถึง 3 เท่าเลยค่ะโดยทางด้านของกรมสรรพากรนะคะ มีการเปิดเผยถึงมาตรการภาษีสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ SME ที่ยังคงการจ้างงานลูกจ้างเอาไว้และจ่ายค่าจ้าง สามารถหักรายจ่ายค่าจ้างในช่วงเดือนเมษายนถึงกรกฎาคม ปี 2563 นะคะ ในการคำนวณภาษีได้ 3 เท่า โดยต้องเข้าหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ 1 นะคะ คือเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่มีรายได้ครบ 12 เดือนในรอบระยะเวลาบัญชีล่าสุดไม่เกิน 500 ล้านบาท และมีลูกจ้างไม่เกิน 200 คน สำหรับรอบบัญชีสิ้นสุดก่อนหรือในวันที่ 30 กันยายน 2562 คงการจ้างงานของลูกจ้างที่ประกันตนและมีค่าจ้างไม่เกิน 15,000 บาทต่อคนต่อเดือน 3 จำนวนลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนทั้งหมดตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 1 กรกฎาคม 2563 ต้องไม่น้อยกว่าจำนวนลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนทั้งหมดณวันสุดท้ายของเดือนมีนาคม 2563 ซึ่งผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามดังกล่าว สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้ที่ .go.th นับตั้งแต่วันที่ระบบเปิดให้ใช้งานจนถึงภายใน 150 วัน นับแต่วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีปีที่ใช้สิทธิ์ค่ะ
พักกันสักครู่ครับแต่ช่วงหน้าเรามีหุ้นน้องใหม่ที่เตรียมเข้ามาจดทะเบียนนะครับสวนกระแสโควิดแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่มีอนาคตดีอนาคตไกลอีกตัวทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของการผลิตถุงมือยางที่ตอนนี้นิยมใช้กันมากๆเลยแล้วก็มีความจำเป็นต้องใช้โดยเฉพาะเรื่องของการทางการแพทย์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันดับการเติบโตศักยภาพของเขานั้นเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยนะคะ ความน่าสนใจเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
กลับเข้ามานะครับสู่ช่วงที่ 3 ของ Money Daily นะครับเบรกนี้พาคุณผู้ชมมาคุยถึงหุ้นน้องใหม่ที่เตรียมเข้ามาจดทะเบียนนะครับหรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
IPO ในตลาดหุ้นไทย เข้ามาเทรดเนี่ยคือ 2 กรกฎาคมครับแต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านสัปดาห์นี้สิปิดมาเมื่อวานเนี่ยนะครับก็คือช่วง
ค่ะ อืม ค่ะ
IPO ของเขาเนี่ยก็คือบมจ.ศรีตรังโกลฟประเทศไทย หรือว่าตัวย่อในรอบนี้จะใช้คือ STGT นะครับผู้ผลิตถุงมือยางรายใหญ่ของโลกอีกเจ้าหนึ่งทีเดียวนะครับซึ่งเขาเตรียมที่จะมีการเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยสูงไปถึง100,000
ค่ะ
ขออภัย 100,000 ล้านชิ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ต่อปีทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากนักลงทุนสถาบันอย่างล้นหลามทีเดียวทำให้ราคา IPO เนี่ยเคาะออกมาที่กรอบบนของราคาก็คือ 34 บาทต่อหุ้น
ค่ะ อา
รายละเอียดความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามในสัมภาษณ์พิเศษชิ้นนี้ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเรานะคะมีหุ้นน้องใหม่ IPO ที่น่าสนใจมาฝากกันละค่ะเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คร่ำหวอดในธุรกิจถุงมือยางของไทยมากว่า 30 ปีแล้วนะคะจนณปัจจุบันค่ะสามารถก้าวสู่ศักยภาพในการแข่งขันอันดับ1ของประเทศไทยและอยู่ในอันดับ 3 ของโลกนะคะที่กำลังพูดถึงนี้ก็คือทางด้านของบริษัทศรีตรังโกรฟประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะรายละเอียดความน่าสนใจเป็นอย่างไรและโอกาสในการเข้าลงทุนของนักลงทุนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไปพูดคุยกันกับคุณจริญญาจิโรจน์กุลกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทศรีตรังโกรฟประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะทำความรู้จักกับนักลงทุนกันนะคะสำหรับหุ้น IPO ที่จะเตรียมเข้าตลาดหุ้นไทยในไตรมาส 3 ปีนี้นะคะก่อนอื่นเลยค่ะคุณจริญญาอยากจะให้คุณจริญญานะคะช่วยเล่าภาพรวมของศรีตรังโกรฟประเทศไทยให้กับนักลงทุนได้ทำความรู้จักกันสักหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับ STGT นะคะ เราเป็นผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายถุงมือยาง ทั้งแบบที่เป็นถุงมือยางธรรมชาติและถุงมือยางไนไตรล์นะคะ ซึ่งเราเนี่ยคือมีกำลังการผลิตเนี่ยคือใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นอันดับ3ของโลกณปัจจุบันค่ะ
ศักยภาพในการแข่งขันของเราล่ะคะแน่นอนว่าเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาการตอบรับของลูกค้าและศักยภาพในการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ที่ผ่านมานะคะองค์กรเราเนี่ยคือเรียกว่ามีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีกำลังการผลิตที่โตขึ้นเรื่อยๆมาตั้งแต่ปี 2017 นะคะจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เราเนี่ยคือสามารถเพิ่มกำลังการผลิตเราเนี่ยคือจาก 15,000 ล้านชิ้นขึ้นมาเป็น 33,000 ล้านชิ้นนะคะจากอันดับ 5 ของโลกขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ของโลก แล้วเราก็มีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตเนี่ยคือต่อไปในอนาคตซึ่งแผนเราก็มีเนี่ยคือไปจนกระทั่งถึงปี 2028 นะคะซึ่งเราก็ได้รับอนุมัติให้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องของความต้องการของโลกค่ะ
แสดงว่าแนวโน้มของอุตสาหกรรมถุงมือยางของโลกมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีใช่ไหมคะช่วยเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟัง
ใช่ จากข้อมูลนะคะ ที่เราได้รับจาก สมาคมผู้ผลิตถุงมือยางในมาเลเซียนะคะเขาก็รายงานว่าจะมีการเติบโตเนี่ย ตั้งแต่ปี 2016 จนกระทั่งถึงปี 2019 เฉลี่ยอยู่ที่ 12.2% ต่อปีนะคะซึ่งอัตราตัวเลขตัวนี้เนี่ยคือ เป็นผลสืบเนื่องมาจากหลายๆปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มขึ้นของประชากรสูงอายุทั่วโลกนะคะหรือว่าคือจากนโยบายของภาครัฐที่เขาในหลายๆประเทศเนี่ยก็สนับสนุนให้มันมีการเข้าถึงการบริการทางการแพทย์มากขึ้นรวมถึงเรื่องของการเพิ่มขึ้นของโรคทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นโรคที่ไม่ติดต่อ และโรคระบาดนะคะที่เราเจอกันอยู่ณปัจจุบันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นตัวหนึ่งที่ทำให้ดีมานด์โตขึ้นค่ะ
แล้วสำหรับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด -19 มาช่วยเพิ่มโอกาสหรือว่าความต้องการในสินค้าของเราเพิ่มเติมขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็ถ้าหากหลังจากที่เรามีการแพร่ระบาดของ โควิด -19 นะคะ ก็มีออเดอร์เนี่ยล้นทะลักเข้ามาจนกระทั่งถึงสิ้นปีไปแล้วนะคะบางส่วนเนี่ยคือก็ไปถึงกลางปีหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยคือ demand เพิ่มจนเราผลิตไม่ทันเลยอะค่ะ นะคะ ค่ะ
สำหรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะเราเตรียมแผนที่จะรุกตลาดเพิ่มเติมจากที่มีอยู่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆเราเองเนี่ยค่ะจุดเด่นของเราก็คือการผลิตถุงมือยางธรรมชาตินะคะเพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยซึ่งเป็นแหล่งปลูกยางพาราที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยคือโฟกัสหลักของเราก็จะเป็นถุงมือยางที่เป็นยางธรรมชาติชนิดมีแป้งแล้วก็ไม่มีแป้งนะคะตัวที่เป็นตัวที่เราเรียกว่าเราเป็นผู้นำในตลาดเลยก็คือถุงมือยางธรรมชาติชนิดมีแป้ง นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวพื้นฐานราคาถูกที่สุดแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือกลุ่มตลาด ประเทศกำลังพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นเอเชียจีน Middle East แอฟริกาพวกนี้ต้องการถุงมือที่ราคาถูก แต่ยังสามารถนำไปใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์นะคะซึ่งหลักๆก็คือจากทางการแพทย์นะคะก็อันนี้คือเป็นกลุ่มเป้าหมายเราซึ่งเราก็เป็นผู้บุกเบิกในตลาดกลุ่มนี้เนี่ยมาหลายปีแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยคืออัตราการใช้ถุงมือของกลุ่มประเภทนี้เนี่ย มันก็ยังต่ำอยู่นะคะแค่ประมาณ10ชิ้นต่อคนต่อปี ก็ยังมีอัตราการเติบโตที่เรามองถึงศักยภาพเนี่ยในอนาคตเนี่ยคือได้อีกเป็น10เท่าเลยนะคะในขณะเดียวกันเราก็ยังรักษาฐานลูกค้าที่เป็นกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ตลาดที่โตมากๆเลยก็คือยุโรปกับอเมริกาจากสถานการณ์ของโควิดนี่แหละค่ะ นะคะอันนี้ทำให้เรามีสัดส่วนในส่วนของออเดอร์ที่มาจากกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยคือเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้ตลาดพร้อมนะคะ ความต้องการอยู่ในระดับที่สูง จึงเป็นที่มาของแผนในการระดมทุนในครั้งนี้ รายละเอียดของการระดมทุนมียังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับหุ้นที่เราจะเข้าระดมทุนนะคะจำนวนหุ้นจะมีทั้งหมด 444.78 ล้านหุ้นนะคะ
ค่ะ
โดยจะแบ่งออกเป็นของ สถาบันแล้วก็คือประชาชนทั่วไปอยู่ที่ 432.78 ล้านหุ้นนะคะแล้วก็จะมีส่วนที่2ก็คือ10 ล้านหุ้นนะคะเป็น ESOP ให้กับทั้งกรรมการผู้บริหารและพนักงานของ STTT ค่ะแล้วก็จะมีอีก2ล้านหุ้นให้สำหรับบริษัทแม่ SCA ทั้งพนักงานกรรมการและผู้บริหารอีก2ล้านหุ้นค่ะ ค่ะ
มีรายละเอียดสำหรับการที่จะเตรียมระดมทุนเงินทุนเนี่ยเอาไปใช้วางแผนจะใช้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่เลยนะคะเราก็จะเอาไปในส่วนของการขยายกำลังการผลิตเพราะว่าคือแผนที่เราวางเอาไว้เนี่ยคือจนกระทั่งถึงปี 2028 เนี่ยเราต้องใช้เงินลงทุนในการขยายกำลังการผลิตอยู่ที่ 20,000 ล้านบาทนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักเลย นอกจากนั้นก็จะมีเอาบางส่วนเนี่ยไปปรับปรุงสายการผลิตให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็เอาไปลงทุนในระบบ SAP ค่ะแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็อาจจะไปใช้หนี้เงินกู้สถาบันนะคะที่แบบดอกเบี้ย ยังสูงอยู่ค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของเอามาใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการค่ะ
ค่ะก็ถือว่าจะช่วยให้ต้นทุนทางการเงินลดลงด้วยนะคะณปัจจุบันนี้ผลการดำเนินงานช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับไตรมาส 1ที่ผ่านมานะคะก็เรามีผลประกอบการเนี่ยคือรายได้รวมอยู่ที่ 3,760 ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
กำไรสุทธิเนี่ยคืออยู่ที่ 422 ล้านบาท หรือที่เป็นอัตรากำไรสุทธิก็คืออยู่ที่ 11% ซึ่งจะบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือผลประกอบการอันนี้เนี่ยมันยังไม่ได้สะท้อนเรื่องของการระบาดของโควิด -19 อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะว่าคือจริงๆเราก็มีการเซ็ตราคาเนี่ยคือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอาจจะมีเดือนมีนาเดือนเดียวที่เพิ่งเริ่มสะท้อนผลจากโควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 นะคะซึ่งเราเองเราก็มองว่าคือไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ของวัตถุดิบเองซึ่งมันเป็นแบบ ขาที่เราเรียกว่าคือยังอยู่ในช่วงขาลงอาจจะเพราะว่าอุตสาหกรรมยานยนต์อะไรเนี่ยคือมันก็แบบหยุดชะงักกันไปหมดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการใช้ยางในประเทศก็จะเป็นเรื่องของน้ำยางข้นที่เป็นวัตถุดิบของเราเนี่ยคือเป็นหลัก นะคะ แล้วอีกอย่างก็คือเราเดินได้เต็มกำลังการผลิตเลย
ค่ะ
จากเดิมเนี่ยคือเราอาจจะมี utilization อยู่ที่ประมาณ 88-90% ตอนนี้ utilization เราขึ้นมาอยู่ 95-97% ยิ่งทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไตรมาส 2 3 4 ก็จะดีกว่าไตรมาส 1 ทุกๆไตรมาสก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะค่ะอันนี้เนี่ยคือก็ เรียกว่าคือน่าจะแบบเป็นปีที่ดีปีหนึ่งของเราค่ะ
เชื่อว่านักลงทุนฟังแบบนี้แล้วนะคะสนใจที่จะเข้าร่วมลงทุนด้วยนะคะไม่อยากพลาดโอกาสในการจองซื้อหุ้นรายละเอียดสำหรับวันเวลาในการจองซื้อหุ้นแล้วก็การเตรียมเข้าไปซื้อขายวันแรกในตลาดหุ้นไทยกำหนดไว้เมื่อไหร่คะ
ค่ะก็จริงๆอ่ะก็คือช่วง 23-25 เนี่ยก็เป็นช่วงที่เป็นวันจองซื้อนะคะแล้วเดี๋ยววันที่เทรดวันแรกก็คือวันที่ 2 กรกฎาคม 2563
อยากให้คุณจริญญาค่ะช่วยบอกนักลงทุนเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าทำไมโอกาสนี้ถึงเป็นโอกาสที่ดีที่นักลงทุนไม่ควรพลาดค่ะ
ก็ ในส่วนของ SPGT นะคะเราเป็นอุตสาหกรรมถุงมือยางที่เป็นผู้ผลิตสัญชาติไทย ที่สามารถที่จะออกไปแข่งขันเนี่ยคือในระดับโลกได้นะคะและเราก็มี เวลาที่เรียกว่าคือเป็นเวลาที่ดี ที่เหมาะสมนะคะในการที่จะไม่ว่าจะเรื่องของกลยุทธ์การขยายการเติบโตอย่างต่อเนื่องเพื่อมารองรับดีมานด์ที่เพิ่มขึ้นและมีผลประกอบการเนี่ยคือ เป็นที่น่าพอใจนะคะก็คิดว่าคือน่าจะเป็น ที่สนใจของนักลงทุน นะคะให้เชื่อมั่นแล้วก็ไปโตไปด้วยกันกับเรานะคะเพราะว่าวิชั่นของเราก็คือเราจะพร้อมในการที่จะส่งมอบการปกป้องทุกสัมผัสด้วยความห่วงใยสู่ทุกชีวิตทั่วโลกนะคะก็ฝาก SPGT ไว้ด้วยนะคะ
ถือเป็นอีกหนึ่งหุ้นค่ะที่เชื่อว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนนะคะการเติบโตสอดคล้องกับความต้องการถุงมือยางที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกสำหรับทางด้านของบริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็อย่าลืมดูนะครับตัว
ค่ะ ค่ะ
STGT นะครับเป็นผู้ผลิตถุงมือยางอันดับต้นๆของโลกนะครับที่ต้องบอกว่ามีศักยภาพเตรียมพร้อมเข้ามาเทรดในตลาดหุ้นไทยพฤหัสบดีหน้านะครับพฤหัสที่
ใช่ค่ะ
2 กรกฎาคมที่ราคา
ค่ะ
IPO 34 บาทต่อหุ้นครับ
ค่ะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะจันทร์หน้า 10 โมงกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ